ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ หลวงปู่ผาง พระผู้ยอมสละร่างให้งูกิน มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ครั้งหนึ่งหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต ได้เดินทางไปปักกลดภาวนาอยู่ที่ราวป่าแห่งหนึ่ง บริเวณลานหินใต้ต้นไม้ คืนแรกก็ปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตกดึกคืนที่สอง ขณะที่ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ ท่านก็สังเกตเห็นว่า บรรยากาศมันเริ่มเงียบผิดปกติ จึงเริ่มระวังตัว ทันใดนั้นเอง ท่านก็ต้องขนลุกไปทั้งตัว เมื่อได้ยินเสียงดังแกลกแกลก มันคืองูใหญ่ ตัวเท่าต้นขา ที่กำลังเลื้อยเข้าไปในรูหิน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่ท่านพักอยู่นั่นเอง ท่านนึกในใจว่า เจอเจ้าถิ่นเขาให้แล้วไหมล่ะ หรือว่าเราปักกลดขวางทางนี่นะ แต่ตัดสินใจดันด้นมาถึงนี้แล้ว ต้องลองกันสักตั้งให้รู้ดำรู้แดงไปเลย พอตกคืนที่สามหลวงปู่ผางกำลังเดินจงกรมอยู่ ก็ได้ยินเสียงผิดปกติอีกครั้ง และคิดว่าคงจะเป็นเสียงของงูตัวเมื่อวานนี้แน่ๆ เสียงสิ่งมีชีวิต ลากเลื้อยบนใบไม้ ค่อยๆใกล้เข้ามา หลวงปู่ผางเริ่มรู้ตัวว่าอะไรจะเกิดขึ้น จึงได้นั่งลงข้างกลด สงบนิ่ง จนระงับความตื่นเต้นไว้ได้ แล้วกำหนดจิตถามตัวเองว่า กลัวงูยักษ์ตัวนี้หรือไม่ ใจก็ตอบตัวเองว่า ไม่กลัว จึงได้กำหนดจิตแผ่เมตตาให้มัน และแล้วเมื่องูใหญ่เลื้อยมาอยู่ตรงหน้าหลวงปู่ผาง พร้อมทั้งอ้าปากกว้าง แลบลิ้นแผลบๆทำท่าเหมือนจะกินท่านเป็นอาหารอยู่นั้น ท่านจึงพูดกับมันว่า ถ้าจะกินเราต้องกินให้หมดทั้งบริขาร กลด บาตร จีวร ต้องกินเข้าไปให้หมด อย่าให้เหลือ เรายอมตายแล้ว สละหมดแล้ว ทุกอย่าง แม้แต่ชีวิต วินาทีนั้น จิตของหลวงปู่ผาง ตั้งมั่นหนักแน่น เหมือนเห็นและมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา ท่านแนบมือเข้ากับลำตัว ชิดเท้าเข้าหากัน นอนเหยียดยาว เพื่อรอให้งูกิน งูตัวนั้นมันคงจะหิวจัด เพราะอดอาหารมานานหลายวัน และหาสัตว์อื่นกินเป็นอาหารไม่ได้แล้ว มันจึงมาหากินคน ว่าแล้วมันก็เริ่มขยอกกลืนท่านเข้าไปในปากของมันเรื่อยๆมันกลืนกินตัวท่านเข้าไปถึงไหน ก็รู้สึกเย็นเยือกไปถึงนั่น ขณะที่หลวงปู่ผางอยู่ในปากของงูใหญ่นั้น ท่านก็กำหนดภาวนาปล่อยวางความตาย จนกระทั่งหมดสิ้นความกลัวตาย เมื่อจิตหมดความอาลัยเสียดายในชีวิตได้แล้ว จิตก็รวมวูบเข้าเป็นสมาธิ โดยมีสติตามรู้ และเป็นอย่างนั้นอยู่นาน เมื่อจิตถอนออกมาแล้วก็ไม่มีความโกรธหรือผูกอาฆาตพยาบาทต่องูเลย มีแต่ความองอาจกล้าหาญ ไม่สะทกสะท้าน พร้อมทั้งกำหนดจิตแผ่เมตตา และกำหนดพิจารณา ดูมันอยู่อย่างนั้น งูใหญ่ ขยอกหลวงปู่ผางเข้าไปในท้องอย่างช้าๆจนถึงลำคอของท่าน แต่แล้วมันก็หยุดอยู่แค่นั้น ไม่ขยอกต่อ หลวงปู่ผางจึงพูดกับมันว่า ทำไมไม่กินให้หมดทั้งตัวล่ะ ถ้ากินไม่หมด ข้าจะเอาศอกกระทุ้งนะ ว่าแล้วหลวงปู่ผางก็เอาศอกกระทุ้งมันเบาๆจากนั้น มันก็เริ่มคลายลำตัวของท่านออกมา จากปากของมัน เมื่อท่านหลุดออกจากปากของมันแล้ว มันก็เลื้อยถอยห่างไปนิดหนึ่ง แล้วชูคอผงกหัวขึ้นลงอยู่3 ครั้ง เสมือนเป็นการกราบขอขมาลาโทษ และขออโหสิกรรม ที่ได้ล่วงเกินท่าน แล้วมันก็เลื้อยหายไปนับจากนั้นมา หลวงปู่ผางก็ไม่เคยเห็นงูตัวนั้นมาปรากฏให้เห็นอีกเลย หลวงปู่ผางเล่าว่ามันเริ่มกินท่านตั้งแต่3 ทุ่มจนกระทั่งตี 5จึงได้คายท่านออกจากปาก และนี่ก็คือเรื่องราวของหลวงปู่ผาง พระผู้ยอมสละร่างให้งูกิน ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา